เฮ้ยเฮ้ยเต๋า เต๋าอย่านะเต๋านี่นะครับผมจะมีต้นปาล์มนะครับ ใบไม้ นี่ครับผม แบบขี้เท่ลูก
Okay, are you ready? While I'm in there, what we tell them on the throne, locking it just like that.
สวัสดีครับผมพบกับผมในช่องการเกษตรนะครับวันนี้ก็อาหมามาวิ่งเล่นแต่เช้านะครับผม เฮ้ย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 เต๋า เต๋าอย่านะเต๋า โอ้โห ถึงกับชะงักเลยนะครับ ดูครับ เต๋า เต๋าหน้าเท่า ตัวใหญ่มากนะครับ จะออกข้างนะครับ โตช้าค่อนข้างที่โตช้านะครับแต่ว่าจะโตออกข้างนี่ไวมากเลยครับ ออนแอนออนแอนไปละเต๋ารถสิบล้อไอ้นั่นเต๋า ไป เต๋าก็ไม่กล้าหางเจ้าของนะครับ กลัวเจ้าของหนีนะครับ ไปเถอะ ดูตูดครับดูตูดออนแอนออนแอนนะครับ โอ้ ก็ จะมีวายร้ายนะครับวายร้ายไปก่อนแล้วครับ โอ้โหนี่นะครับผมจะมีต้นปาล์มนะครับ ต้นหมากนะครับแล้วก็ จะมีไม้ประดับต่างๆนะครับ จะนำมาปรับภูมิทัศน์นะครับผม ตรงสระการบินไทยนะครับ ก็ในอนาคตนะครับก็จะเป็น สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ สำหรับผู้ที่มาเยือนที่นี่นะครับผม นี่ ก็อีกไม่นานนะครับน่าจะปรับภูมิทัศน์เสร็จนะครับ เอฟ ซี ก็สามารถมาเที่ยวที่นี่ได้เลยนะครับผม โอ้ต้นไผ่ดัดนะครับ สวยงามมากนะครับ ก็จะมีสระน้ำนะครับ นี่ให้ชมวิวนะครับผม แต่ดูเหมือนว่านะครับตอนนี้ก็จะเป็นสระ น้ำส่วนตัวของวายร้ายนะครับแล้วก็ ลูกเต่าแล้วก็ เพื่อนๆของเขานะครับนี่นะครับผม ก็ทุกวันก็จะพามาวิ่งแบบนี้นะครับออกกำลังกายนะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โห หลังจากที่ทำการเล่นน้ำเสร็จแล้วนะครับก็ จะต้องอาบน้ำทุกครั้งนะครับถ้าเกิดว่าไม่อาบก็ ผื่นขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ไปแล้วไปแล้ว วายลายเต็มที่เลย สถานีเป็นของ วายลายกับลูกเต่านะครับแล้วก็เพื่อนๆของเขาไม่กล้าลงนะครับ ไปนู่นแล้วนะครับ เดี๋ยวว่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะ พาแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ไปเก็บเห็ดนะครับผม แล้วก็ไปดู อ๋อ หมาอยู่ ที่ป่าด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเตรียมอุปกรณ์ในการ จับน้องหมานะครับผม มาตุ้มมาตุ้มมาตุ้มลงมาแล้วครับลงมาแล้ว ด้านหน้าของเรานะครับก็จะเป็นศาลานะครับผม ศาลาสำหรับทำกิจกรรมต่างๆนะครับชมวิว นะครับ จากที่นี่ก็จะมีปลานะครับปลาเยอะนะครับ เป็นปลานิลนะครับ ปลานิลค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม โหยเต๋า คุณลูกเต๋า โอ้เพื่อนเลยนะครับโอ้โหมุดน้ำแล้วครับ วายร้ายวางไงนะครับ ก็โคลนค่อนข้างที่จะลึกนะครับ สนุกเขาแล้วครับทีนี้ เป็นด้วยกันสองตัว ไม่มีใครกล้าลงนะครับดูครับบัวตูมก็ไม่ลงนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมาใครเห่า ไปแล้ว นี่นะครับได้ปลดปล่อยพลังงานเต็มที่นะครับผมจะทำให้เขาไม่เครียดนะครับ แล้วก็จะทำให้เขาไม่ดุด้วยนะครับ เพื่อนๆเขาวิ่งไปหมดแล้วนะครับ เต่าขาสั้นนะครับ วิ่งช้ากว่าเพื่อนเร็ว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  เร็วขึ้นมา เร็วเร็ว โอ้โหดูอาการ น่าจะเหนื่อยแล้วนะครับโอ้ครับ โอ้โห เต่า ไปขึ้น โอเคครับผมก็จะพากลับบ้านแล้วนะครับไปเลย ไปแล้วโอ้โห โอ้โห ตามสบายเลยนะลูกนะ เดี๋ยวสักพักก็จะพากลับบ้านนะไปอาบน้ำนะครับ อาบน้ำเสร็จก็จะเตรียมอาหารให้นะครับผม แล้วก็จะได้ไปดูหมาอยู่ ที่บ้านเช่าอีกทีนะครับ สายขึ้นเกาะไปแล้ว ไปไล่ นี่ครับผม ไปเล่นซ่อนแอบกันแล้วครับทีนี้ เต่าวิ่งไม่ทันวายร้ายนะครับ เต่าขาสั้น โกงนะครับ ไปขึ้นแล้วขึ้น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  ไปขึ้น โอ้เหนื่อยแรงนะครับ ไปเร็ว ไปอาบน้ำไป เอา มุดน้ำแล้วมุดน้ำจับปลาแล้วครับ อ่ะทำอะไรกันอ่ะ เร็ว ขึ้นมาเร็ว เอามาเร็วมาเร็ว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  เร็ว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  เร็วเร็ว เออหมาเต่า มาเร็วไปไล่มา ตุ้มรอแล้วไปไปเร็วไปไป ไป ไป ไปเร็ว เจ้าถิ่นนะครับเจ้าถิ่น หอต้อนรับเลยครับ ไป ไปเดิน โดนออนแอนออนแอนมาแล้วครับดูครับ ขาสั้นเขาก็จะเดินแปลกๆนะครับ สายตูดไปมานะครับ ซึ่งต่างจากม้าขายาวนะครับ ดูครับ ม้าขายาวเขาก็จะเดินปกตินะครับ ดูเต่าเดิน คือสายตูดไปมานะครับ เต่ายั่วใครหรือเปล่าเต่า นะครับ ไม้ดัดนะครับสวยงามมากนะครับ ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ถ่ายรูปนะครับยอดฮิตนะครับผม โอ้โหเต่าเต่าทำอะไรเต่า โอ้โหโคตรเท่ลูก แบบขี้เท่ลูกเท่เลยลูก เต่า ไปแล้ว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  โอ้ นี่ขยายอาณาเขตนะครับทีนี้ ไปกลับบ้านเร็ว เร็ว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  โอเคครับผมตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ เหนื่อยมากเลยเต๋าไป กลับบ้านกันไปอาบน้ำไป